สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะวันนี้พี่อังชวนมาดูดอก สวยๆอีกแล้วนี่ค่ะ ถุงมือจิ้งจอกค่ะ หรือว่า Digitalis นะคะ เป็นกอๆอย่างนี้เลยนะคะกอของเขาลำต้นของเขาก็จะออกแดงอ่อนๆนะคะแดงเหมือนแดงเลือดนก ขอโทษค่ะแดงเลือดหมูอ่อนๆนะคะและใบของเขาก็จะเรียวๆยาวๆอย่างนี้เลยค่ะขอบใบนี้จะเป็นหยักๆหยักๆมีขนอ่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าใบของเขาก็จะเป็นลายๆแบบนี้เลยค่ะแต่ไม่นูนขึ้นมากนะคะ ไม่นูนขึ้นมากแล้วก็จะมีขนอยู่ขอบๆอ่อนๆมากๆเลยค่ะขนของเขาและปลายใบนี้ก็คือแหลมเลยนะคะและด้านหลังของเขาเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะนี่คือด้านหลังของเขาก็จะมีลายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สันกระดูกเนี่ยเห็นชัดเลยนะคะแล้วก็ ขอบใบก็จะเล็กๆอย่างนี้เลยค่ะ หยักๆหยักๆนะคะเล็กๆอย่างนี้เลยใบไม่หนามากนะคะแล้วก็ไม่บางมากเกินแล้วก็ลำต้นของเขาก็จะเป็นทรงกลมๆอย่างนี้ตั้งโด่ขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็จะมีกลีบเลี้ยงของดอกอ่อนๆเต็มไปหมดเลยค่ะกระจายอยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาเวลาเขาออกดอกมาเขาก็จะออกทั่วก้านอย่างนี้นะคะ วันนี้พี่อังชวนมาดูดอกไม้ ที่ สวยนะคะสวยแล้วก็แปลกตาด้วย ถุงมือจิ้งจอกนะคะบางคนก็เรียกว่านิ้วแม่มดนะคะเพราะว่าเอามือเข้าไปแล้วก็พอดีกับมืออะไรประมาณนี้นะคะ ทางยุโรปเขามีตำนานนะคะว่าสายพันธุ์บางพันธุ์นะคะก็จะมีพิษนะคะตั้งแต่ดอกถึงลำต้นเลยนะคะ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกระดิ่งคนตายอะไรประมาณนั้นค่ะอันนี้คือตำนานของเขานะคะ อันนั้นฝั่งยุโรปนะคะแต่ของเราเราก็ว่าสวยนะคะน่ารักด้วยเป็นฮัลโหลฮัลโหลเป็นกลวยๆอย่างนี้เลยค่ะ ถุงมือแม่มดนะคะส่วนดอกของเขาก็จะเป็นกลวยอย่างนี้นะคะแล้วก็มีเกสแล้วก็เป็นโพรงเข้าไป ในดอกนะคะแล้วก็มีเกสรสีเหลืองซึ่งถ้าเป็นสีอื่นเขาก็จะมีลายๆเห็นไหมคะสีม่วงๆเนี่ยคือเป็นลาย เลือดหมูเข้มๆเป็นจุดๆนะคะ เป็นโพรงๆอย่างนี้ไปเลย ส่วนที่ไม่มีพิษนะคะ ก็จะนำมาสกัดเป็นยาได้ด้วยนะคะรักษาโรคหัวใจนะคะส่วนที่มีพิษเขาก็ไปผสมกับ สารยาตัวอื่นนะคะ อย่างเช่นฝิ่นอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็จะไม่กล่าวถึงนะคะ อันนี้พี่อังก็จะพามาดูสวยๆ อันนี้ไม่มีพิษนะจ๊ะ นี่ค่ะ ปลูกง่ายนะคะ เติบโต ในดินได้หลายประเภทมากมายเลยค่ะ แต่ว่าดินที่เหมาะสมกับเขาก็เป็นดินที่เป็นกรดนะคะ แล้วก็มีการระบายน้ำได้ดีมากๆอะค่ะ เป็นดินเบาหรือดินร่วนก็จะดีมากๆเลย เวลาเขาออกดอกมาเห็นไหมคะ ตุ่มๆของเขาคือดอกอ่อนๆใช่ไหมคะ เวลาเขาออกดอกมาก็จะออกมาด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังเต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นพวงๆอย่างนี้เลยนะคะ ถุงมือจิ้งจอกนี้นะคะ นอกจากจะสวยแล้วก็มีทำให้เรามีความสุข แล้วก็สุขภาพจิตเราก็ดีด้วยนะคะ แต่ก็ควรจะตรวจสอบดินว่าไม่ให้เขาแห้งจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ให้มีน้ำขังด้วยไม่ว่าส่วนใดนะคะ เขาก็จะไม่ชอบมากๆเลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตนะคะ ไม่ได้ปลูกนะคะ เลยพามาดูที่สวนนะคะ ที่เขาปลูกนะคะ ก็ยังไม่ออกดอกอะไรเต็มที่มากมาย เพราะว่าเริ่มปลูกเมื่อต้นเดือนนี้เองนะคะ ก็ยังไม่ออกมากมาย ก็ได้เห็นดอกบ้าง เป็นบางต้นบางกอนะคะ ถ้าเขาออกดอกพึบเลยนะคะ ก็จะสวยมากๆเลยค่ะ มีสีขาว สีชมพู สีแดง สีม่วง สีน้ำเงินนะคะ ที่พี่อังเห็นนะคะ แต่ละสีเขาก็จะมีลายนิดๆหน่อยๆ สวยแตกต่างกันไปค่ะ ใครมีความรู้เกี่ยวกับถุงมือจิ้งจอกมากกว่านี้ก็ขออนุเคราะห์ให้พี่อังบ้างนะจ๊ะ บอกกล่าวกันบ้าง เสนอแนะกันบ้างนะคะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง พลานามัยสมบูรณ์ แล้วก็มีตังค์ใช้กันเยอะๆนะจ๊ะ ขอเป็นกำลังใจและฝากกดแชร์กดไลค์ให้พี่อังด้วยนะคะ วันนี้พามาดูดอกไม้ไม่ได้ปลูกนะคะ ขออนุญาตขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้ปลูกค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้พี่อังคนบ้านป่านะคะ ถุงมือจิ้งจอกกับพี่อังค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีจ้า ต้องรออีกประมาณเกือบเดือนนะกว่าจะออกเต็มนี่เลยอะ เสียดายจัง